คือน้องเขาบอกว่าพี่ครับเติมเซิร์ฟพัดให้หน่อยนะทุกคนพี่เลยบอกได้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่เติมให้เดี๋ยวพี่ก็บิดเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเล่นให้หมดคลังมันเลยแล้วกันอ่าไหนตึงจังวะ <laughs> ไหนตึงจังวะ ไม่รู้น้องไนท์กับเพื่อนน่าจะทะเลาะกันน่ะดูทรงอ่ะมึงคิวกูทำไมเนี่ยโปปะเนี่ย ไม่ต้องซ้ำหรอกสงสารมัน เดี๋ยวมันทะเลาะกับเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่ทะเลาะกับเพื่อนไม่เอาหรอกทำไมเราไม่เห็นตัวนายวะ <laughs> สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอานะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนวันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่น map แบบเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนคือคือ map Hack Spin นั่นเองครับทุกคนช่วงเวลานี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับทุกคนบางคนอาจจะเปิดเทอมแล้วนะครับก็ตั้งใจเป็นเด็กดีของพ่อแม่แล้วก็คุณครูด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนทำการบ้านนะทุกคนไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวนะเว้ยไอพวกเด็กติดเกมเอ้ยนะครับทุกคนดูพี่ตัวอย่างนี่พี่เรียนจบแล้วครับพี่เลยมานั่งเล่นเกมได้แล้วคนดู <laughs> ไม่รู้น้องๆเปิดเทอมมาหรือยังก็ถ้าใครเปิดแล้วก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าใครยังไม่เปิดก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนว่าเปิดวันไหนปาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเกียนนะครับทุกคนอันนี้คือไม่ใช่รหัสพี่นะดูชื่อก็รู้นะไม่ใช่รหัสพี่ก็คือรหัสน้องไนท์นะครับ เอฟ ซี ในช่องพี่นะทุกคนมันเล่าหรือพี่อยู่นั่นแหละคือน้องเขาบอกว่าพี่ครับเติมเซิร์ฟพัดให้หน่อยนะทุกคนพี่เลยบอกได้เลยน้องชายเดี๋ยวพี่เติมให้เดี๋ยวพี่ก็บิดเลยแล้วกันเลื่อนรหัสมาเลยแล้วกันไม่รู้ว่าในตัวมีอะไรบ้างนะเฮ้ยไอ้บ้ามันมีรถอันนี้ด้วยว่ะรถเกาะด้วยเฮีย ซึ่งพี่ไม่มีเลยอ่ะพี่อยากรู้ว่าซ่อมกี่บาทโอ้สี่พันสี่พันสามเนาะแพงอยู่นะแอบแพงอยู่นะคนดูสี่พันสามโอ้ไม่เป็นไรคนดูเราเอาคันนี้ก่อนนั้นอันนี้คือน้องเขานะรถน้องเขาเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขามีอะไรบ้างนะทุกคนอ่าพวกกันนะพวกปืนอ่ะเฮ้ยโอ้โห มันมี อาร์ พี จี ด้วย เอ็ม พี ด้วยคุณดูคลิปนี้หวานเลยว่ะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้หมดคลังมันเลยแล้วกันมันเล้าหรือพี่เกินนะครับทุกคน <laughs> น้องไนท์นะเขาชื่อน้องไนท์พี่เลยแฮกรหัสมาเลยแล้วกันน้องเขาน่าจะเรียนอยู่นะตอนนี้นะคนดูพี่เลยแบบขออนุญาตแฮกเลยแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแฮกรหัส เอฟ ซี หนึ่งวันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะทุกคนไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะ
Day two.
โอเคเหมือนพี่ได้ยินเสียงคนนะทุกคนอย่างแรกเลยนะถ้าอยากเราแบบอยากยิงคมๆนะให้ปรับไอเนี่ยสองสี่ศูนย์ เอฟ พี เอส นะทุกคนแล้วก็ปรับกราฟิกสักครึ่งหนึ่งอะประมาณเนี้ยมันจะได้แบบไม่หน่วงนะครับแต่เราก็จะเสียภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนอันนี้คือเทคนิคพี่นะปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปยังไงไม่รู้เจอโปรหรือเปล่านะในคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวหาก่อนเฮ้ยมีมีคนอยู่นี่ปะ แตกว่ะคนดูไม่รู้มันมีของหรือเปล่า โอ้ไม่มีของว่ะรถมันพังด้วย ไป คือน้องไนท์เขามีอ่าของในตัวนะปืนพกนะคนดูพี่เลยเล่นปืนพกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้ไม่น่ามีโปรหรอกมั้งคนดูเพราะ ตอนนี้โรงเรียนมันเปิดเทอมแล้วอ่ะน่าจะไม่ค่อยมีโปรเท่าไหร่ไอ้พวกโปรแบบล็อกอ่ะส่วนมากเด็กมันเล่นนะคนดู <laughs> เด็กมันเกรียนนะมันเล่นน่ะ ไม่มีของเลยวะพวกนี้ เฮ้ยนี่มันมีว่ะมันมีคนว่ะคนดู มันมีของหรือเปล่าวะ ไม่มีของเลยวะ ของคนฝาดถูพื้น <laughs> หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนเอ้ยมันมีพกด้วยว่ะคนดู โอเค โอ้ยมีไม้ฝาดนี้ด้วยเพชรว่ะคนดู เยโดมีไม้ฝาดเพชรด้วยถือว่าแจ๋วอยู่หรือว่าเราไม่ปรับภาพนี้ดูวะเราปรับภาพให้มันสุดไปเลยเนาะมันจะสวยๆเนาะคนดูเนาะเดี๋ยวคนดูมันอ่ามันดูแบบไม่สวยเท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับภาพให้มันสูงๆแล้วกันโอ้ยนี่มันพกสองอันเลยเหรอวะมันพกมาเยอะแยะวะเนี่ย พี่ขออนุญาตขายนะน้อง นี่ประมาณนี้นะคนดู ให้หมด น้องเขาไม่มีของแต่งปืนเลยเหรอวะคนดูโอเคไม่เป็นไม่เป็นไรคนดู
Later.
ไม่รู้เป็นแคนพี่หรือเปล่านะไอเนี่ยไม่รู้มีของหรือเปล่าเฮ้ยแต่ดีนะไม่มีโปรเลยเนาะคนดูเนาะตั้งแต่เราเล่นมาไม่มีโปรเลยเว้ยเราก็ต้องเล่นแบบไต่ระดับเรื่อยๆนะของอะของน้องเขาอะพี่เล่นพกก่อนเฮ้ยไม่รู้ว่าน้องเขามีมันนี่เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อนนะอุ้ยสี่แสนเก้าได้อยู่คนดูได้เยอะได้เยอะได้เยอะอยู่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 ได้มันอยู่อะคลิปนี้ได้มันอยู่อะเล่นรหัสคนดูหนึ่งวันวะ red dot วะ เดี๋ยวลองใส่ดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาลองเปล่าไอ้น้อง อุ้ยมันสู้เหมือนกันนะมันสู้อ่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 ะ ไอ้นี่มันสู้อ่ะคนดู ไอ้นี่มันปั๊มยาวอ่ะแต่พี่ไม่มียาวอ่ะ ไอ้นี่มันสู้เนี่ยทำเล่นไปมันสู้เนี่ย มันสู้เหรอ สู้อ่ะไอ้นี่มันสู้นะ ไอ้นี่มันสู้นะไอ้นี่มันสู้นะไอ้นี่มันสู้นะ ไอ้นี่มันสู้นะ ถ้าเราเล่นสองปืนนะคนดูได้ปะ แล้วดอทสองอันมาเออไม่สองอันนี่หว่า อ้าวทำไมไม่ไม่สองอันวะนี่เราได้สองอันเลยคนดู เราได้สองอันเลยแบบสลับสลับไปสลับมาเลย นี่นี่นี่คะแนนอยู่นี่คะแนนอยู่นี่มันตามหาเราเว้ยคนดู มันตามหาเหรอ ตามหาเหรอ มาตามหาเราเปล่าไม่รู้นะ เออไม่มีโปรมันสนุกนะเว้ยคนดูตามล่าเล่นๆอันนี้คือแบบไม่ใช่เซิร์ฟพันนะเซิร์ฟทั่วไปนะล่าน้องเขาไม่มีเซิร์ฟพันได้อยู่อ่ะได้เล่นอยู่อ่ะได้สนุกสนุกอ่ะเอาง่ายได้ป่วนอยู่เว้ยได้ป่วนอยู่อ่ะเซิร์ฟคนเยอะไหมก็ประมาณนี้นะคนดูเฮ้ยมันมันมีของแน่เลยไอ้มาแต่งคันนะคนดูพี่ว่านะ มันเพิ่งออกมาจากบ้าน เดี๋ยวพี่จะล่ามันก่อน เฮ้ยมันมันเข้ามันเข้าร้านปืนมา มาว่ะคนดูมันเอาว่ะมันจะเอาพี่ว่ะ มันจะเอาพี่ว่ะ เอ้ยมันจะชนพี่ว่ะน้องมันจะชนพี่ว่ะ ไอ้เหี้ยมันชนจริง เฮ้ยเซิร์ฟเป็นอะไรวะ แรกไอ้เหี้ยโคตรโหด ไอ้เหี้ยแม็กหมดว่ะคนดู แม็กหมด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 คุณดูแม็กหมดถอยก่อนถอยก่อนต้องถอยก่อนไหมไอ้เหี้ยแม็กหมดสวยจัดเกือบตุยแล้วกู โอ้ของเขียวเต็มเลยว่ะเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้ของเขียวเยอะจัด เล่นรหัสคนดูมันสนุกดีนะคนดูเพราะมันไม่มีใครรู้ว่าเป็นพี่ไงเข้าใจไหมมันก็สนุกอยู่มันก็สนุกอยู่อ่ะอันนี้เราขนาดเล่นปืนฟ้านะถ้าเล่นปืนทองปืนม่วงน่าจะสนุกนะวันนี้แบบ เอ็ม พี แบบนั้นนะศาสตร์กระลิ่งอ่ะแอ๊ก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 อ่ะโอ้แล้วทีสิบเองเหรอวะเกินบางทีอ่ะตอนนั้นคือคนเริ่มมาแล้วในในในร้านนะ เหมือนมันจ้องพี่ละไอ้นี่มันมีปืนพกอะไรประมาณนี้คนดูเข้าใจไหมอุ้ยโหมันได้แค่สี่สิบเองเกิน เติมให้หมดก่อนอย่างแรก เติมเติมให้หมด กระสุนโอเคทีนี้เราก็ต่อครับโอ้แล้วทีสิบเองอ่ะดูดิ เฮ้ยลูกซอง ใครเล่นลูกซองวะ ไอ้นี่ตามไม่หยุดเลยไม่รู้มันมีปืนหรือเปล่า ตอนนี้เรามีซองม่วงมาหนึ่งอันวะ <laughs> เล่นเล่นปืนฟ้าโคตรหนุกอะคนดู ตอนนี้ปืนฟ้าปืนม่วงเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยมึงเอาเบสบอลกูมา ไอ้เหี้ยเบสบอลกู เอาเบสบอลฟ้ากูมาไอ้เหี้ยของกูตกหมดเลยคนดู ไม่มีน้ำยาวิ่งเมื่อกี้นี้ <laughs> คนมันอะเล่นแบบนี้คนดูเอาดาโก้ดีกว่าเนาะพี่คิดว่า เราอย่าเพิ่งเสี่ยงเอา เอ็ม พี ดีกว่าแต่ระดับไปเรื่อยครับคุณดูความสามารถเราดาโก้เราก็น่าจะกินกระสุนพอสมควรอะดาโก้อะ โอ้ยในเซิร์ฟคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนเริ่มมาแล้วไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะแต่เอาดาโก้ไปก่อนนั่นเฮ้ยอันนี้เหมือนเพื่อนน้องเขาเลยใช่ไหมที่มาคุยกับพี่อะไนท์ไนท์อะไรสักอย่างอะน้องเขาชื่อไนท์นะครับคนคนคนนี้นะอ่าไนท์ตึงจังวะ <laughs> ไนท์ตึงจังวะ เยสไนท์ตึงจังวะน้องมีคนมีคนบอกอะไนท์ตึงจังวะ น่าจะเพื่อนเองนะ เดี๋ยวเราต้องซื้อน้ำยาวิ่งไวสักหน่อยวะคนดูสักสี่ขวดแล้วกันเอาสามขวดก็พอแล้วดูทรงนะ เฮ้ยมันเก็บทันวะคุณดู ถอยก่อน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  เฮ้ยทำไมน้องไนท์เขาปรับตัวเล็กจังวะกระโดดขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยแม็กหมดสวยแล้วกู ไอ้เหี้ยคนบันอ่ะเนี่ยคนบันอ่ะไม่มีโปรอ่ะคนดูเข้าใจไหมความรู้สึกไม่มีโปรอ่ะโคตรสนุกอ่ะแนะนำนะครับเวลาเล่นเกมนี้นะหรือแบบนี้นะให้ปรับแบบให้มันกระโดดได้คนดูให้ให้มันตัวสูงหน่อยอ่ะถ้าตัวเล็กมันมันเล่นยากเว้ยมันกระโดดไต่กำแพงยากนะไอ้รั้วรั้วไปนะ มันทำยากครับต่อครับดูคนมันอ่ะคนมันอ่ะ <laughs> สนุกจริงนะเว้ยเล่นกับเด็กอ่ะแล้วคนดูไม่รู้น้องไหนกับเพื่อนน่าจะทะเลาะกันน่ะดูทรงอ่ะมึงคิวกูทำไมเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่เซอร์พันนะย้ำไว้ก่อนนะคนดูมันสนุกนะไม่มีโปรอ่ะเฮ้ยลองท้าดีกว่าเราเราปลอมเป็นเหมือนคล้ายๆเพื่อนน้องไนท์ลงท่อไหมเพื่อน นี่ลงท่อไหมเพื่อน มาอุ้ย มันไม่ลงมาวะ อยากลองหนึ่งหนึ่ง เหมือนมีคนมานะ เฮ้ยมันไปไหนวะเพื่อนนายอันนี้เอางี้นะถ้าถ้านายกำลังขึ้นขึ้นมาเว้ยพี่จะลงไปแล้วพี่จะสอยตูดมันลงมาเว้ยคนดูอันนี้คือแผนพี่ เรียบร้อย ได้น้ำยาฟรี <laughs> ได้น้ำยาฟรีเว้ยคนดู ได้น้ำยาฟรีแปลก ไม่ แปลกเพื่อนโปปะเนี่ย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างนะพี่ได้ยินเสียง เรียบร้อย เฮ้ยไอ้เหี้ยโปมา อันนี้โปของจริงไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ยโปเนี่ยมันต้องมีโปสักตัวดีนะมีน้ำยาวิ่งไวกูสวยแล้วคนดูสวยโปมาปกติไม่คม ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงกูเพื่อน ไอ้นี่โปไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยโปไอ้ไนท์กำลังหลอนแล้วว่าคือใครไนท์หลอนแล้วตอนนี้ไนท์ไนท์หลอนแล้ว มันมีคนโปนะไม่คนดู ไอ้เนี่ยโปไอ้เนี่ยโป ทุกคนว่ามันโปรกากปะพี่ว่าอยากวัดกับมันปะ เอากูกินน้ำยาฟรี ไอ้นี่มันโปรเว้ยแต่มันไม่มีเงินเว้ยเงินซื้อของ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอะไรวะมันบอกว่าไหนโปร ไหน เองเคลียร์กับเพื่อนเองเองนะพี่ไม่เกี่ยวนะเว้ยพี่ไม่เกี่ยวนะเว้ยแต่ไอ้นั่นมันส่งโปรนะเว้ยแต่มันทำไมมันทำไมมันแปลกๆวะคนดู เราไม่ได้โปรเออเพื่อนเพื่อนไหนไม่เคย อ่าเพื่อนเอาไปเพื่อนเราให้ เราให้ของ เราให้ของเราให้ของตอนนี้เพื่อนน้องไนท์หลอดแล้วตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่ามันโปรหรือเปล่าเว้ยไอ้ไอ้นั่นน่ะแม่งรู้สึกแปลกๆเว้ยแต่มันของไม่ตก อุ้ยบวกกันเลยไหมว่ามันบอกมันมามาว่ะ <laughs> ต่อมาต่อน้องต่อทำไมยิงโดนวะ <laughs> ต่อต่อต่อ ไม่ซ้ำ เฮ้ยมันออกไปแล้ววะดู เรียบร้อยคนดูไม่ต้องซ้ำหรอกสงสารมัน เดี๋ยวมันทะเลาะกับเพื่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่ทะเลาะกับเพื่อนไม่เอาหรอกทำไมเราไม่เห็นตัวนายวะ เฮ้ยหรือว่ามันเหลี่ยมวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองออกไปนะนี่ออกไปถ้ามันยิงแปลว่ามันเห็นนะมันมันกวนตีนนะหรือว่ามันอ้างอะ แค่เด็กเป็นบานยิงเลยไหมคนดู ออกมาดิคอมก็ไม่ปิง ไอ้นั่นมันยิงกูไม่โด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 นเฮ้ยพี่เจอคนว่ะไม่โดนโปรหรือเปล่านะ อุ้ยไอ้เหี้ยเลยแม่งรู้ทันว่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยมันโปรปะเนี่ยไอ้เหี้ยมันมันใส่หน้ากากด้วยคนดู แต่มันทรงทรงโปรนะมันเหมือนเหมือนเหมือนโปรเลย โอ้ยเหี้ยเต็มหัวหมดเลยแตกไอ้เหี้ยโปร มันโปรคนดูไอ้เหี้ยนี่โปรเว้ยไอ้เหี้ยเบคอนปะเบคอนไปก่อนเลยกำลังแกล้งน้องเพื่อนไหนสนุกสนุกเลยโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวอาจจะมาเล่นรหัสของน้องไนท์ต่อนะทุกคนแบบจะเล่นของทองของม่วงไปเลยนะคลิปนี้ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ครับทุกคนต้องไปขอน้องไนท์ก่อนนะครับว่าให้เล่นหรือเปล่านะพวก อาร์ พี จี ปืนทองมานะสำหรับคนที่หาไอเทมเสริมนะครับหรือว่าร้านมันนี่อยู่เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปจัดกันได้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะ ตูร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี